โปรแกรมดูแล Sonic คันนี้นะคะ จะเป็นโปรแกรมในการฟอกเบาะค่ะ ก่อนที่จะหุ้มชุดหุ้มเบาะรถยนต์แบบสวมทับนะคะ แล้วก็ปูพรมแบบเต็มคันค่ะ สำหรับเบาะ Sonic ที่ลูกค้าตัดสินใจฟอกก่อนหุ้มนะคะ เพราะว่าตัวเนื้อของ เบาะผ้าค่ะ มันจะมีคราบสกปรกฝังแน่น แล้วก็เป็นด่างดวงประมาณนี้นะคะ ซึ่งถ้าเกิดสมมติว่าเราหุ้มชุดหุ้มเบาะไปเนี่ย มันก็จะปิดตรงนี้ไปเลย ถามว่าความสวยงามแล้วก็แลดูใหม่ขึ้นแน่นอน แต่ว่ามันก็เหมือนเป็นเหมือนกับการเก็บสิ่งสกปรกต่างๆค่ะ เอาไว้ด้านใน หลังจากที่เราถอดเบาะออกไปเพื่อทำการฟอกด้านนอกนะคะ อีกเหตุอีกเหตุผลหนึ่งค่ะที่ทำการถอดเบาะเพราะว่าเนี่ยค่ะ ก็จะเจอ อาจจะเป็นพวกสิ่งสกปรกนะคะ หรือว่าอะไรที่มันสะสมภายในรถที่หล่นอยู่ไปใต้เบาะนะคะ เราจะได้ทำความสะอาดทั้งคันให้สะอาด ตัวอย่างชิ้นงานนะคะที่ฟอกเบาะผ้าค่ะกำลังทำอยู่เลยนะคะโซนด้านนี้ค่ะเป็นโซนที่หลังจากฟอกเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวของเนื้อใยของเบาะผ้าค่ะด้านบนเนี่ยผิวสัมผัสก็จะสะอาดเลย ส่วนด้านนี้ค่ะก็จะมีคราบสะสมตามการใช้งานนะคะ เดี๋ยวลองมาดูคร่าวๆค่ะว่าเจ้าหน้าที่นะคะเขาฟอกยังไงทำไมมันถึงจะสะอาดแล้วก็ตัวของผ้าตรงนี้จะไม่แข็งหรือว่าเป็นขุยนะคะ มาดูกันค่ะ น้ำยาฟอกเบาะนะคะ ใช้เป็นน้ำยาเฉพาะการฟอกเบาะเลยของแม็กไกวค่ะ การฟอกนะคะจะไม่ได้ฟอกแค่ตัวพื้นผิวสัมผัสด้านหน้าเท่านั้นค่ะ แต่ว่าจะดึงนะคะคราบสกปรกที่ฝังลึกไปในชั้นฟองน้ำออกมาด้วยค่ะ นี่นะคะ แล้วก็จะฟอกซ้ำๆซ้ำๆจนน้ำเนี่ยออกมาแล้วใสสะอาดนะคะ ประมาณนี้ เบาะที่เราซักแล้วนะคะ อันนี้ก็อยู่ในระหว่างการเตรียมค่ะ เพื่อที่จะสวมชุดหุ้มเบาะรถยนต์นะคะ ประมาณนี้ เนื้อผ้าก็จะสะอาด แล้วก็น้ำยาฟอกไม่ได้ทำให้เส้นใยของผ้าแข็งนะคะ โซนิกห้าประตูนะคะ หลังจากที่เราทำการฟอกเบาะเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็มาสวมเบาะนะคะ ด้วยชุดหุ้มเบาะรถยนต์แบบของวิชั่นสีดำด้ายแดงค่ะ ก็ลุคแบบนี้เลยนะคะที่ได้